ไปได้บ่ไปโรงเรียนนำมนุน
เออ ไปไล่
บ่ให้บ่
เออ
หึ
เขียนกอไก่ก็ได้ เขียนหัวห้างก็ได้
เออกอไก่กับหอห่างก็ได้บ่ นับอยู่ นับหนึ่งฮอดไส นับป้าดูไผป้าดูเพิ่นพังอยู่ นับอยู่ หนึ่ง
หนึ่ง
ต่อไปนับไปเลย
สอง
เออยังบัดนี่
สาม
เออ
สี่
เออ
ห้า
เออ
หก
หกดอกมันยัง
เอาหนึ่งเปะ
โอ้โห หกดอกมันแปด ยังบ่ได้อันนี้ หกได้ก็เจ็ดแล้วว่ะ
เออ
อ๋อ กำลังอายทวนๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ข้าวก็ขาวงามคักแน่ดีพี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่เรียกว่าข้าวขาว ฮ้อนๆ เลยเนาะ สบายดีเด้อทางแม่รุ่นเนาะ
มีแต่แจ่ว
แจ่วบ่ แจ่วมาแต่วานนี่จัก โอ้ ไอ้ครัว อ๋อ กำลังอายทวนๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ข้าวก็ขาวงามคักแน่ดีพี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่เรียกว่าข้าวขาว ฮ้อนๆ เลยเนาะ สบายดีเด้อทางแม่รุ่นเนาะ
มีแต่แจ่ว
แจ่วบ่ แจ่วมาแต่วานนี่จัก เอา สบายดีเด้อทางแม่รุ่นเนาะ
สบายดี
โอ้ ข้าวก็ขาว แข้วก็ขาวเนาะ
กินข้าวขาวต้องเขี้ยวขาวพี่น้องเอ้ย
อันบ่ โอ้ย นี่ทางภรรยาลุกมานึ่งข้าวแต่ดึกพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ทางบ่าวบุญเผยเนาะ หรือว่าทางทีมงาน ทางบ่าวแสนเนาะพี่น้องเนาะ สิพากันขึ้นเหนือมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบุญเผยก็มาอ่อยเมียก่อนนะเนาะ ขอเงินเนาะ <laughs> ว่าเมียเพิ่นสิให้ไปอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
มีแล้ว
โอ้ย ลอยบ่เลยบาดนี้
มีเงินให้แน่เนาะ
ก็ถือว่า กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผย มื้อนี้ยังอยู่เฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาอ้อนเมียแต่เช้านี่ โอ้ เพิ่นยัดติบข้าวให้ ยัดให้ข้อยหลายเติบนี่เด้อ
นี่เด้
เออ เดินทางไกลแล้วมื้อนี้เนาะ เพราะว่าทางบ่าวแสนเพิ่นว่า โอ้ ข้าวเจ้านี่กินแซ่บเลย ข้าวเจ้านี่ บ่กินกับหยังก็กินนี่หลอกก็แซ่บเพิ่นว่าเนาะ มันขาวเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวงัน
ข้าวงัน
ข้าวงันเด้อพี่น้องเอ้ย เจ้าข้างหม้อจังซั่นนะ
หม้อนึ่งข้าวแน่ยังบ่
อ๋อ ทางแม่เพิ่นก็ลุกนึ่งข้าวไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกไปโรงเรียนแน่พี่น้องเอ้ย ทางแม่รุ่นเพิ่น ລູກໆກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕື່ນຢູ່ປານນີ້. <laughs> ເຮັດຫຍັງກິນມື້ນີ້?
ຈັກເບິ່ງນຳຕູ້ເຢັນກໍມີຢູ່ບໍ່ ແຕ່ບໍ່ມີກໍຈ້ຳແຈ່ວ.
ຈ້ຳແຈ່ວ ປາດໂທ້ ພໍເປັນຕາລ່ອຍແທ້ຂ້ອຍຈ້ຳແຈ່ວ. <coughs> ຄືວ່າແລ້ວບໍ່ໄດ້ຫາກິນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງແມ່ລຸ້ນເພິ່ນກະຢູ່ນຳລູກນຳເຕົ້າເນາະ ຈະກິນຫຍັງນະ ມີໜັງເຄັມໃຫ້ຂ້ອຍກໍດີໃຈນະຂ້ອຍນະ.
ແລ້ວແລ້ວບໍ່?
ເອີ ແລ້ວແລ້ວ ຂ້ອຍໜັງເຄັມເສັ້ນໜຶ່ງກໍແລ້ວ.
ມີດອກໜັງເຄັມຄືຫອຍ
ຮະ ອັນນີ້ຈ້ະ ສະບາຍດີ ຮະ ໝູເດ້ງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໝູເດ້ງ ຢາກໄດ້ ທາງລູກຊາຍຢາກໄດ້ ກໍເອົາໄກ່ໄປປ່ຽນເອົາ. ໝູເດ້ງ ໝູເດ້ງ ສະບາຍດີ ນີ້ ສະບາຍດີແລ້ວ ໂອ້ຍ ໜ້າຮັກມາກເລີຍ. ເອົ້າ ໄປໃສນະ? ນີ້ໆ ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ທາງບ່າວບຸນເຜີຍ ອາຫານ ອັນນ່າ ຂອງໂປດບ່າວບຸນເຜີຍຄືໂຕນີ້ ນີ້ ຊິເປັນໜັງເຄັມ ຫຼືວ່າໜັງ ເພິ່ນເອົາໜັງຄວາຍນະມາເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານເຮົາ ແກງໃສ່ <coughs> ຜັກຂີ້ເຫຼັກເນາະ. ຈິກໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ ຂ້ອຍ ມືຂ້ອຍບາດ ສອງເສັ້ນເດີ. ນີ້ລູກເຈົ້ານີ້ ຢາກເຂົ້າ ທັນໄດ້ເກືອເຂົ້າບໍ່ນີ້?
ທັນໄດ້ເກືອເຂົ້າເລີຍ ຢາກ
ຢາກເຂົ້າໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມາວຽນເລີຍ.
ນີ້ໆ ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີກ່ອນ ນີ້ <laughs> ຢາກເຂົ້າແລ້ວນີ້ ຢາກເຂົ້າແລ້ວ <laughs> ດື້ເດ້ ດື້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້ ເພິ່ນໄດ້ກິນເຂົ້າແລ້ວ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍຮູ້ແລ້ວ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍໄປນອນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ໄດ້ສົນໃຈນຳໃຜ. ແຕ່ຕອນນີ້ເພິ່ນທັນຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້ານະ ມາວຽນແລ້ວ ມາວຽນເຈົ້າຂອງເພິ່ນນີ້ແຫຼະນີ້. <coughs> ນັ່ງພິງນັ່ງກ່ອນ ທາງແມ່ເພິ່ນຊິຫາແນວມາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນະ ມີຫຍັງຕູ້ເພິ່ນວ່າເນາະ. ມີໜັງ ກິນຊີ້ນເຂົ້າ ເຂົ້າຍັງ ກິນໜັງເຂົ້າເບິດ. ກະກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວກະຊິພາກັນ <coughs> ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເຮືອນບ່າວແສນເພິ່ນ ເຮືອນແມ່ນຸ່ນພຸ້ນແຫຼະເນາະ ເກັບເຄື່ອງ ພາກັນກະກຽມຂຶ້ນໄປເໜືອແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊ່ອຍເພິ່ນເອົາເຄື່ອງຂຶ້ນລົດກ່ອນ ເຖິງຊິບໍ່ໄດ້ໄປກະລຸ້ນໄວ້ເນາະ ບ່າວເມຍຊິໃຫ້ເທົ່າໃດມື້ນີ້. ໂອ້ ເອົາມາເພີ່ມອີກເດ້. ໂອ້ ຍັງມີຫຼາຍຢູ່ເດ້ນີ້ເນາະ. ກິນນີ້ນີ້ແຫຼະ ຈ້ຳແຈ່ວຈ້ຳຈຸໄປເນາະ.
ບໍ່ມີແລ້ວ.
ເລັກໆນ້ອຍໆກໍໄວ້ປີ້ງໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າ.
ມີເງິນໃຫ້ໄປ
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີເງິນໃຫ້ໄປ. ໂອ້ ເວົ້າເປັນເບິດກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍບາດ.
ดื้อลูก
ว่าทาง เพิ่นเองก็ยังบ่ทันได้มีเงินเดือนเนาะพี่น้อง คันไปก็อยากไปแหละ อยากไป ถ่าย อยากไปเห็นเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ให้เมียไปหายืมเฮ็ดเด้มาให้บัดนี้ หาเป็นหนี้ก่อนนะ เพราะว่าไปฮอบนี้น่ะ <coughs> บ่ได้มี ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าพระอาจารย์ไปนำเนาะ มีแต่ทีมงาน เฮาเองพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาขึ้นจักมื้อ เพราะว่าเครื่องก็หลายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หมูเด้ง
เต็มรถเลย
ดื้อเจ้านะลูกะ
นี่แล้วเพิ่นอยากเข้าได้น่
ยังบ่ได้เกลือเลย เกลือให้อิ่มแล้วก็บ่ชอบแล้ว
อิ่มแล้วก็นอนอยู่บ่ อิ่มแล้วเพิ่นก็นอนอยู่ โอ้ หนังเค็ม โอ้ ใหม่แล้วพี่น้อง ใหม่แล้ว
ลวกไปทางนั้นหนังเค็มใหม่
หนังเค็มใหม่บาดนี้
จ่อยเบิด
ยังอยู่ ยังอยู่ ถ้าเห็นยังอยากปิ้งบ่ล่ะ เออ ปิ้งเอาแล้วมันจึงกินสบาย ปิ้งให้ลูก ตำแจ่ว ใส่ผักบัว <coughs> นะ เพิ่นมาโยมลังเลย เออ <coughs> เอาใหม่แล้วบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ คีบก็บ่ได้ เฮ้ย คีบเลย เฮ้ย ใหม่แล้ว ดูมันคีบก่อน คีบมานี่ข่อยสิทับ
ใช้เคียง
เดี๋ยวคีบไปนะ ปาลง เฮ้ย เอาใหม่ ใหม่กระสอบนะฮะ เอาตัวมันสุกก่อน ออกก่อน
จี่คือข่อยจี่นี่
จี่หนังเค็ม เจ้าจี่นะ จี่เพราะมันดำซื่อ เจ้าก็ออกแล้ว มันทันสุกเนาะ บัดไปกินแล้ว โอ้ย
มันสิจ่อย
ยำก็บ่ได้
มันฮะ
โอ้ สุกแล้ว ฮะ ไผมาละบาดนี้ เด้อ ตื่นแต่นอนบ่ลูกนะ มาไว มาออกมานี่ เด้อ ลูกสาวมาแล้ว สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
โอ้ ผมก็ยังบ่ได้หวีอยู่นี่
หากะลุก
หากะลุก หากะลุกแต่นอน เออ ลูกสาว
เอ้ย ตื่นช่วย
เมื่อคืนนี่พ่อมาแล้วไปลัดพ่อเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปลัดพ่อว่าได้เห็นทั้งอันน่ะ รถถีบ <laughs> รถถีบทั้งบ่าวแสนเพิ่นซื้อไปให้น้อง น้องทางเนี่ยอยู่ทางเหนือพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย มาคืนนี้เพิ่นก็จับอยากขี่อยากไล่ เพิ่นว่าดีใจ เพิ่นว่าพ่อซื้อมาให้แล้ววะเนาะ ພໍຫາເງິນໄດ້ກໍເດີ້ ພໍ່ຊິຊື້ໃຫ້ເດີ້. ຢາກໄດ້ລົດຖີບບໍ່ເຈົ້ານະ? ຢາກໄດ້ລົດຖີບຂີ່ໄປໂຮງຮຽນບໍ່?
ຢາກໄດ້ລົດຖີບແລ້ວກໍຢາກໄປຮຽນນຳ.
ເອີ ຢາກໄດ້ລົດຖີບພ້ອມ ແລ້ວກໍຢາກໄປຮຽນພ້ອມ. ຖ້າຊື້ລົດຖີບໃຫ້ໄປຮຽນບໍ່?
ໄປຮຽນນຳອານຸນ.
ຢາກໄປຮຽນນຳອານຸນພຸ້ນ. ເອີ ເກັ່ງແດ່ ໄປຮຽນເຊໂນພຸ້ນເດ້ນີ້. ໃຫຍ່ໄວ.
ໃຫຍ່ແລ້ວ ອັນມີແຕ່ວ່າພໍ່ຫາເງິນໄດ້ກ່ອນລາວ.
ພໍ່ຫາເງິນຍັງບໍ່ໄດ້ຕອນນີ້. ເອີ ຢາກໄດ້ລົດຖີບ ກໍຢາກໄປໂຮງຮຽນພ້ອມ.
ຖ່າຍຄລິບຍາວເລີຍນະ.
ເອີ ໝານ້ອຍຕື່ນມາແລ້ວ. <laughs> ອ້າຍຕື່ນແລ້ວບໍ່ອ້າຍນະ?
ຍັງຢູ່.
ຍັງຢູ່.
ນອນເບິ່ງໂທລະສັບຢູ່ຕູ້.
ເອີ ຍັງບໍ່ລຸກຢູ່. ບໍ່ຢາກເຂົ້າບໍ່?
ເອົານັ້ນຂ້າງໃຊ້
ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກສາວຢາກໄດ້ລົດຖີບມາແຕ່ຍາມນາພຸ້ນເນາະ. ຊື້ໃຫ້ອ້າຍແລ້ວກໍຍັງນ້ອງ. ພໍຫາເງິນໄດ້ກ່ອນ ພໍ່ຍັງບໍ່ມີເງິນເດືອນເນາະ. ມີເງິນເດືອນຊື້ໃຫ້ດອກ.
ໝານ້ອຍກໍຢາກໄດ້ຢູ່.
ເອີ ບໍ່ລົງໄປຫຼິ້ນນຳນ້ອງບໍ່ມື້ນີ້? ກິນເຂົ້າລົງໄປຫຼິ້ນນຳນ້ອງຕ້ອງເຂົ້າບໍ່?
ເອີ.
ຕ້ອງເຂົ້າບໍ່ມີໝູ່ໃດ.
ບໍ່ ຫຼິ້ນນຳນ້ອງຕົ້ນເຂົ້າຊິພາໄປແຕ່ສວນຫາປາ.
ບໍ່ໄດ້ໄປບາດນີ້ ແມ່ຕົ້ນເຂົ້າເພິ່ນລົງໄປໄທແຫຼະ. ອາຊາໄປໄທແລ້ວ.
ດີ.
ເກາະນຳ ເກາະເສື້ອເຈົ້ານະ ໄງ ເລັບມັນນະ. ແພງໝານ້ອຍບໍ່? ແພງບໍ່ໝານ້ອຍນີ້?
ແພງອີ່ຫຼີ.
ເອີ ອາບນ້ຳໃຫ້ມັນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ເອີ ອາບ
ນ້ຳໃຫ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມື້ນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ ມື້ນີ້ໝານ້ອຍ.
ໂອ້ໂຫ ນີ້ມີຊີ້ນໄກ່ອີກ <coughs> ໄວ້ປີ້ງໃຫ້ລູກໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນເນາະ ກິນໂຮງຮຽນ. ອະລຸນ ເຮີ້ຍ ເບິ່ງໜ້າຕາບັດເພິ່ນອອກມາແລ້ວ ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມັນຄືຍັງດຳຢູ່.
ຮະ ຂູດອອກແລ້ວ ຜ້າຂູດ. ເດ້ ເດ້ ຂູດເພິ່ນກໍຂາວແລ້ວ ເພິ່ນໄດ້ກິນ. ມັນເປັນອັນນ່າ ໜັງນີ້ກໍເປັນບາງເຈົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບາງເຈົ້າກໍຊິເຄັມຢ່າງດຽວ ເຄັມ ຄືວ່າໜັງເຄັມເນາະ ແຕ່ວ່າບາງເຈົ້ານີ້ເພິ່ນກໍເຄັມໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຊິນົວໆ ກະກິນແລ້ວມັນກະແຊບ. ໄດ້ແລ້ວສ່ຳນັ້ນກະ ທາງນີ້ຄວັນກຸ້ມທາງນີ້ ເບິ່ງ ພິກກ່ອນ. ໂອ້ ຊື້ຊີ້ນໄກ່ ບໍ່ໄດ້ ປ້ອນລູກ ອີຫຼ້າຊ່ວຍໜ້ານະບໍ່ລູກ?
ໂອ້ ເອົາໃຕ້ຫຼັງຂ້ອຍກວ່າ
ໃຕ້ຫຼັງແມ່ກວ່າ ຊ່ວຍໜ້າໄດ້.
ຍັງຢູ່ ຍັງຢູ່.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ພໍດີຢາກເຂົ້າແລ້ວ ກິນກ້ວຍແລ້ວ. ທາງແມ່ເພິ່ນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວໄປຕິດຕາມໃນຕອນຕໍ່ໄປເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວເຜີຍກໍໄດ້ປິດກ້ອງກ່ອນ ໃຫ້ທາງແມ່ເພິ່ນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຮຽບຮ້ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືວ່າກາບສະບາຍດີອີກເທື່ອເດີ້ມື້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ລູກສາວກະຕື່ນນອນມາ ໜ້າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຊ່ວຍຢູ່ ຜົມກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຫວີຢູ່. ໂອ້ ມາເລີຍ.
ມາຊິຊ່ວຍໜ້າ ຊ່ວຍໜ້າ
ມັກແຕ່ງໂຕພ້ອມບໍ່?
ໂດຍ.
ຢາກກິນເຂົ້າບໍ່ນີ້ນະ?
ເອີ ຢາກກິນເຂົ້າແຮງ. ບໍ່ນອກກໍຢາກກິນເຂົ້າແຮງແຮງ.
ໄປໄດ້ບໍ່ ໄປໂຮງຮຽນນຳມະນຸນ?
ເອີ ໄປໄດ້.
ບໍ່ໄຫ້ບໍ່?
ເອີ
ຫື?
ຂຽນ ກ ໄກ່ກໍໄດ້ ຂຽນ ຫ ຫ່ານກໍໄດ້.
ເອີ ກ ໄກ່ກັບ ຫ ຫ່ານກໍໄດ້ບໍ່? ນັບຢູ່ ນັບ 1 ຮອດໃສ? ນັບໃຫ້ປ້າລຸງເພິ່ນຟັງຢູ່. ນັບຢູ່ ໜຶ່ງ.
ໜຶ່ງ.
ຕໍ່ໄປນັບໄປເລີຍ.
ສອງ.
ເອີ ຫຍັງບາດນີ້?
ສາມ.
ເອີ.
ສີ່.
ເອີ.
ຫ້າ.
ເອີ.
ຫົກ.
ຫົກດອກແມ່ນຫຍັງ?
ຫົກດອກແປດ.
ໂອ້ໂຫ ຫົກດອກແປດ. ຍັງບໍ່ໄດ້ອັນນີ້. ຫົກໄດ້ກໍເຈັດແລ້ວວະ.
ເອີ.
ເຈັດແລ້ວແມ່ນຫຍັງບາດນີ້? ນັບຮອດ 10 ພຸ້ນ.
ຫົວຕີ.
ຮະ?
ຕີ.
ນັບຍັງບໍ່ຮອດ 10 ບໍ່ເຈົ້ານະ?
ເອີ.
ຍັງຢູ່ເນາະ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈະໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບໄປເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກຽມເຂົ້າປາອາຫານສູ່ລູກສູ່ເຕົ້າກິນກ່ອນເນາະ. ລູກກໍຊິໄດ້ໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນ. ມາສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນເດີ້.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໂອ້ ນົບມືດຽວຂ້າງອອກມາຍັງຄາບມາໜ້ອຍເນາະ. ສະບາຍດີທາງແມ່ຄົວເຮົາເນາະ ທາງແມ່ອະລຸນ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ
ເດີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ຄລິບຕໍ່ໄປເດີ້ເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ທາງບ່າວບຸນເຜີຍລາພີ່ລານ້ອງໄປສາກ່ອນເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາອ້ອນຂໍເງິນນຳເມຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ຈັກເພິ່ນຊິໃຫ້ຫຼືບໍ່ໃຫ້ແລ້ວເນາະ ເພິ່ນຍັງອັນນ່າເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຢູ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຮ້າຍເດ້ ມາສໍ້ເພິ່ນເຮັດກິນຫຍັງມັນເນາະ. <laughs> ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ ຖ້າຜິດພາດປະການໃດ ກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພ FC ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ້ເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນ
ປາກະປ໋ອງອອກມາ
FC
ຕູ້ເຢັນນະ ໄມ່ໃຊ່
ທຸກໆທ່ານເນາະ ວ່າຊິຢູ່ໃນປະເທດ ແລະກໍຕ່າງປະເທດເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຊ່ອງບ່າວບຸນເຜີຍ Channel ກໍຂໍອວຍໄຊພອນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ້ ຄິດສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມດັ່ງປາດຖະໜາເດີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ບາຍບາຍ.